เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โลกภายในของดินแดนภูผามหานที เอ๊ะ เมื่อเห็นชั้นแสงจางๆเล็ดลอดออกมาจากวงแหวนมิติซูเย่ก็ชะงักไปเล่นน้อยก่อนที่ความคิดบ้าๆจะผุดขึ้นมาในหัวสมองของเขาทันที วงแหวนมิติพลังมิติ ไม่ว่าวัสดุที่ใช้ทำวงแหวนมิติจะล้ำค่าเพียงใดแต่มันก็ไม่สามารถเกิดมาพร้อมกับพื้นที่ของมิติได้ แล้วพื้นที่ในวงแหวนมิติมาจากไหน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ซูเย่ควบคุมพลังจิตของเขาเข้าสู่วงแหวนมิติทันที หลังจากเข้าไปซูเย่ก็พบปัญหาจริงๆ ทางผ่านเข้าสู่มิติมี พลัง ที่กระจายอยู่ทั่วมันไม่เพียงทำให้เขาเจ็บปวดอย่างรุนแรงแต่ยังทะลุทะลวงเข้าไปในวงแหวนมิติด้วยดูผิวเผินเหมือนว่ามันกำลังพยายามทำลายล้างทว่าในความเป็นจริงมันกำลังเติมพลังเข้าไปในวงแหวนมิติ พลังเหล่านี้ไม่มีเจ้าของหากปล่อยให้มันเข้าไปแบบนี้ต่อไปมีโอกาสที่วงแหวนจะถูกทำลาย แต่ถ้าพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วดูเหมือนว่าวงแหวนมิติจะสามารถต้านทานพลังนี้ได้มากกว่านี้เพียงแต่ว่าพลังเหล่านี้ต้องไปในทิศทางที่ถูกต้อง เมื่อคิดได้แล้ว ซูเย่ก็พยายามระดมพลังจิตให้มากขึ้นเพื่อแทรกซึมเข้าไปในวงแหวนมิติพยายามใช้พลังจิตเพื่อควบคุมพลังในวงแหวนมิติ สำหรับซูเย่วงแหวนมิติเป็นของเขา หลังจากจำเจ้าของได้แล้วจิตสำนึกของซูเย่ก็เท่ากับเป็นเทพเจ้าในวงแหวนมิติและทุกอย่างภายในนั้นก็จะอยู่ในกำมือของเขา ดังนั้นพลังที่กำลังเข้าไปนี้เขาจะควบคุมได้ไหม พลังจิตหลั่งไหลเข้าไป ซูเย่เริ่มพยายามปรับทิศทาง ทำได้แล้ว ทันทีที่ลองในตาของซูเย่พลันเปล่งประกายขึ้น พลังจิตสามารถใช้วงแหวนมิติเป็นสื่อกลางเพื่อควบคุมพลังที่อยู่ในทางผ่านมิติได้แม้ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญอยู่บ้างแต่ซูเย่สามารถใช้โอกาสนี้ชักนำพลังจิตของเขาเพื่อขยายพื้นที่ภายในวงแหวน ซูเย่ลงมือโดยไม่ลังเล ใช้พลังจิตควบคุมพลังที่บุกรุกอย่างต่อเนื่องเพื่อเปิดพื้นที่ใหม่สำหรับวงแหวนมิติและในขณะเดียวกันร่างกายของเขาก็อยู่ภายใต้การคุ้มครองของปฐมปราณกำเนิด เป็นเช่นนี้ซ้ำไปซ้ำมา ไม่รู้ว่าใช้เวลาไปนานแค่ไหนแต่เมื่อรู้สึกว่าพลังที่แหวนมิติสามารถแบกรับได้เกือบมาถึงขีดจำกัดแล้วซูเย่ก็ระดมพลังจิตของเขาอย่างรวดเร็วเพื่อขับไล่พลังส่วนเกินออกไป หลังจากลองตรวจสอบดูพื้นที่ในวงแหวนก็มีขนาด สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรแล้วเดิมทีแหวนแหวนมิติมีความจุเพียง สามพัน ลูกบาศก์เมตรเท่านั้นทว่านี่มันกลับขยายใหญ่ขึ้นเป็นสิบเท่า ซูเย่รู้สึกประหลาดใจมาก คาดไม่ถึงเลยว่าวงแหวนมิติจะขยายได้ถึงขนาดนี้ เอ๊ะ ในช่วงเวลาแห่งความประหลาดใจจู่ๆซูเย่ก็นึกได้ว่าพอเขาใช้พลังจิตในตอนนี้ขับพลังส่วนเกินออกจากวงแหวนมิติ มันก็ดูเหมือนจะไม่ยากเท่าก่อนหน้านี้แล้วซ้ำยังดูเหมือนทำได้ง่ายขึ้นอีก เกิดอะไรขึ้น ระหว่างที่กำลังครุ่นคิดอย่างประหลาดใจ บึ้ม จู่ๆภายในหัวของซูเย่ก็รู้สึกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หลังจากนั้นสมองของเขาราวกับได้เกิดใหม่และพลังที่ได้รับมาก็แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าตัวไม่เพียงเท่านั้นมันยังมีขนาดเล็กลงเพียงแค่คิดพลังนี้ก็สามารถปะทุออกได้ในทันทีและทำลายทุกสิ่งจนสิ้น ยอดปรมาจารย์แก่นสาม ซูเย่ตกใจ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น พลังจิตที่เพิ่งออกมาจากวงแหวนมิติจู่ๆก็ทะลวงขั้นยอดปรมาจารย์แก่นสามแล้ว ความปีติยินดีอย่างไม่น่าเชื่อปรากฏขึ้นในหัวใจของเขา อีกไม่ไกลแล้ว เราอยู่ห่างจากราชันยุทธเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซูเย่ตกอยู่ห้วงปีติยินดีอย่างควบคุมไม่ได้ เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลยเพียงแค่เดินทางผ่านช่องว่างมิติกลับทำให้เขาพัฒนาได้มากขนาดนี้ เมื่อตรวจสอบร่างกายอีกครั้งซูเย่พบว่าพลังที่เกิดจากการทะลวงผ่านสองขอบเขตติดต่อกันนั้นมีความเสถียรอย่างสมบูรณ์เช่นกัน หากเปรียบว่าการทะลวงขั้นก่อนหน้านี้ทำให้เขาอ้วนตอนนี้เขาก็ได้กำจัดไขมันออกจากร่างกายทั้งหมดแล้วซ้ำยังออกกำลังกายจนได้ร่างกายที่สมบูรณ์แบบและแข็งแรงที่สุด ทว่ายังไม่ทันได้ดีใจมากนักแสงสีขาวก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าซูเย่ ถึงแล้ว เมื่อเห็นแสงสีขาวซูเย่รู้สึกประหม่าทันที ตั้งแต่ผมจรดปลายเท้าและผิวหนังจนถึงสติสัมปชัญญะพลันตึงเครียดทันที สถานการณ์ข้างนอกจะเป็นอย่างไรกัน จะมีมนุษย์กิ้งก่ากี่ตัว ไม่มีเวลาได้ครุ่นคิดซูเย่กระโจนเข้าสู่แสงสีขาว ในเวลานี้สิ่งที่เขาเชื่อมันสุดใจมีเพียงอย่างเดียวนั่นคือเตรียมพร้อมต่อสู้ วินาทีต่อมา พรึบ เพียงชั่วพริบตาพลังปราณอันเข้มข้นก็ไหลทะลักเข้าสู่ร่างกายของซูเย่อย่างรวดเร็ว ด้านหน้าว่างเปล่าเมื่อหันไปมองรอบๆ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาด้านหรือหลังต่างเป็นภูเขาที่ว่างเปล่าและไม่เห็นพวกมนุษย์กิ้งก่าเลยแม้แต่ตัวเดียว เฮ้อ ซูเย่ถอนหายใจออกมาจากเดิมที่ตึงเครียดไปทั้งตัวพลันรู้สึกผ่อนคลายลงบ้างแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ซูเย่รู้สึกงงงวย ตอนที่รอยต่อทางเข้าถูกเปิดออกมีมนุษย์กิ้งก่าอยู่ทั่วทั้งภูเขาและที่ราบแล้วทำไมในตอนนี้พวกมันถึงหายไปหมด หรือเป็นเพราะพลังงานในการเปิดใช้ช่องว่างมิติหมดลงพวกมันจึงหายไปทั้งหมด ระหว่างที่สงสัยซูเย่ก็เริ่มสังเกตรอบๆอย่างระมัดระวัง สภาพแวดล้อมของโลกภายในก็เหมือนกับโลกภายนอกแต่อาจดูมหัศจรรย์กว่าโลกภายนอกเล็กน้อย ไอเข้มข้นของปราณฟ้าดินมีมากกว่าโลกภายนอกถึงสิบเท่า บางทีอาจเป็นเพราะความเข้มข้นของพลังปราณสูงเกินไปโลกจึงปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกราวกับแดนสวรรค์ในตำนานอย่างไรอย่างนั้น กลุ่มเมฆหมอกเหล่านั้นเกิดขึ้นจากการสะสมของพลังปราณที่มีความเข้มข้นสูงและเหมือนกับเมฆบนโลกนอกพวกมันจะกระจายตัวเมื่อมีลมพัดผ่าน หลังจากซ่อนไอปราณของตัวเองอย่างสมบูรณ์แล้วซูเย่ก็ใช้กายมายาเพื่อเปลี่ยนไอปราณของเขาให้เป็นเหมือนไอปราณในโลกภายใน จากนั้นเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นมนุษย์ล่องหนอย่างสมบูรณ์แล้วเดินไปตามทิศทางของมนุษย์กิ้งก่าที่เขาจำได้ เดินไปได้สักพัก พลากพลากบังเกิดเสียงของการปะทะกันอย่างรุนแรงในระยะไกล มีคนกำลังต่อสู้กัน หัวใจของซูเย่เต้นไม่เป็นจังหวะเขารีบเดินไปยังทิศทางที่มีเสียงการต่อสู้ดังมาด้วยความสงสัย ไม่นานนักก็มาถึงภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ไม่ไกล มองลงไปที่ด้านล่างภูเขาถึงพบว่ามนุษย์กิ้งก่าหลายพันตัวมารวมตัวกันและกำลังล้อมโจมตีมนุษย์สิบกว่าคนอย่างบ้าคลั่ง มีคนอยู่ในโลกภายใน ซูเย่ตกใจมากเขาคิดว่ามีเพียงปีศาจนอกด่านและมนุษย์กิ้งก่าในโลกภายในเท่านั้น คิดไม่ถึงเลยว่าจะยังมีคนอยู่ที่นี่ เมื่อมองไปซูเย่พบว่าคนเหล่านี้สวมเสื้อผ้าหนังสัตว์ซึ่งดูเหมือนกับคนจากชนเผ่าโบราณทว่าอาวุธที่พวกเขาใช้นั้นแตกต่างกันไป มีหนึ่งยอดปรมาจารย์ขั้นเก้า แปดคนและขั้นแปด สองคน รวมทั้งหมดมีสิบเอ็ดคนนอกจากยอดปรมาจารย์อีกสิบคนต่างถือดาบที่ทำจากเหล็กกล้าชั้นดีในมือของพวกเขาส่วนยอดปรมาจารย์ถืออาวุธวิเศษที่คล้ายกับตะขออยู่ในมือต่อสู้กับพวกกองทัพมนุษย์กิ้งก่า เมื่อมองดูรูปลักษณ์ภายนอกนั้น ขั้นเก้าและขั้นแปดล้วนเป็นคนหนุ่มมีเพียงยอดปรมาจารย์เท่านั้นที่เป็นวัยกลางคน แม้ว่าจะมียอดปรมาจารย์อยู่และพวกเขาก็ฆ่ามนุษย์กิ้งก่าไปหลายตัว แต่เนื่องจากมีมนุษย์กิ้งก่าจำนวนมากเกินไปคนเหล่านี้จึงตกอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัดและแม้แต่ยอดปรมาจารย์ก็ยังไม่สามารถออกแรงได้เต็มที่ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเกรงว่าอีกไม่นานพวกเขาจะถูกมนุษย์กิ้งก่าฆ่าทุกคน คนพวกนี้คือใครกัน ซูเย่นอกจากจะตกใจแล้วเขายังลังเลอยู่ด้วยสงสัยว่าตนควรเคลื่อนไหวดีหรือไม่ ทว่าในตอนนี้เอง ค่ะ คำสั่งดังออกมาจากปากของยอดปรมาจารย์ วินาทีต่อมาคนทั้งหมดก็ทะยานตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าคำรามลั่นออกแรงเฮือกสุดท้ายต่อสู้อย่างดุเดือด เอ๊ะ ซูเย่ตกตะลึง เขาพบว่าคนทั้งสิบเอ็ดคนตอนที่ระเบิดพลังออกมามีไอหาวหรานกระจายออกมาด้วยแม้ว่าจะไม่สามารถเทียบได้กับเขาแต่ก็เป็นไอหาวหรานจริงๆ กล่าวอีกในหนึ่งทั้งสิบเอ็ดคนนี้เป็นคนดี พรึบร่างกายของซูเย่ออกเคลื่อนไหวทันที เขาพุ่งทะยานเข้าไปดุจสายฟ้าฟาดตรงไปยังจุดสูงสุดของสมรภูมิ คลื่นซูเย่กระตุ้นหม้อก้าวติ่งสร้างค่ายกระบนท้องฟ้าครอบคลุมมนุษย์กิ้งก่าทั้งหมดด้านล่างรวมถึงคนสิบเอ็ดคนที่ต่อสู้อย่างสุดชีวิต ค่ายกลปรากฏขึ้นในบัดดล ฉับพลันนั้นคนสิบเอ็ดคนต่างเงยหน้าขึ้นแต่พวกเขาเห็นเพียงความว่างเปล่า พวกเขาต่างรู้สึกว่าตัวเองกำลังได้รับการปกป้องจากกำแพงพลังงานที่ปรากฏขึ้นรอบตัว โดยแยกพวกมนุษย์กิ้งก่าที่ล้อมโจมตีพวกเขาออกไป เวลานี้เองมนุษย์กิ้งก่าหลายตัวพลันพุ่งชนกำแพงพลังงานอย่างบ้าคลั่ง หม้อก้าวติ่งสังหาร เหนือค่ายกลเสียงเย็นชาของซูเย่ดังขึ้นมา ชั่วพริบตา ครืนหม้อก้าวติ่งโผล่ออกมาทันที กระแสพลังหนักอึ้งยิ่งกว่าภูเขาไทซานพลันรวมตัวกันก่อนจะตกลงมาจากท้องฟ้าด้วยความเร็วสูง แค่ได้ยินเสียงโพละ มนุษย์กิ้งก่าที่บ้าคลั่งหลายพันตัวถูกบดขยี้เป็นก้อนเนื้อในทันที และไม่มีตัวไหนหนีรอดไปได้แม้แต่ตัวเดียว พวกมันถูกฆ่าตายทั้งหมด สถานการณ์นี้ทำให้คนทั้งสิบเอ็ดคนตกตะลึง จากค่ายกลก็สลายหายไป แทนที่ด้วยร่างหนึ่งร่างที่ค่อยๆปรากฏกายลงมาจากฟากฟ้า เมื่อได้เห็นซูเย่ใบหน้าของคนทั้งสิบเอ็ดก็ประหลาดใจทันทีพวกเขารวมตัวกันและถอยกลับไปอย่างรวดเร็วหลายสิบเก้าทุกสายตาจ้องมองมาที่ซูเย่อย่างระมัดระวัง ดูเหมือนพวกเขาจะตกใจซูเย่มากกว่าที่ซูเย่ตกใจพวกเขาเสียอีก คุณคือใคร นายคือใคร ทั้งสองฝ่ายพูดพร้อมกัน ซูเย่ตกตะลึงอีกสิบเอ็ดคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็เช่นกัน คุณพูดภาษาจีนได้ นายพูดภาษาจีนได้ ทั้งสองฝ่ายถามพร้อมกัน ซูเย่ยิ้มอีกฝ่ายก็มีสีหน้าผ่อนคลายอย่างเห็นได้ชัดทว่ายังคงไว้ซึ่งความระแวดระวังแต่ถึงอย่างนั้นในแววตาของพวกเขาก็เปี่ยมไปด้วยความตกใจ ผมมาจากประเทศจีนและมาจากโลกภายนอก ซูเย่เอ่ยพูดก่อน ว่าไงนะ ทั้งสิบเอ็ดคนต่างตกใจ ยอดปรมาจารย์ก้าวออกไปข้างหน้าจ้องมองซูเย่และถามย้ำนายพูดว่านายเป็นใครนะไม่มีโลกภายนอกอะไรทั้งนั้นไม่ว่านายจะพูดอะไร เราจะไม่มีวันเชื่อนาย คุณกำลังระวังปีศาจนอกด่านใช่หรือเปล่า ซูเย่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าและพูดต่อปีศาจนอกด่านมันน่ากลัวจริงเหรอ สิบเอ็ดคนหยุดพูด เขาแค่จ้องมองซูเย่พยายามเบิกตากว้างมองดูซูเย่ชัดๆผมมาจากข้างนอกจริงๆซูเย่แบมืออย่างช่วยไม่ได้พูดให้ถูกคือผมมาจากบนโลกเข้าสู่โลกภายนอกของดินแดนภูผามหานทีและเพิ่งมาที่นี่ผ่านเส้นทางที่เชื่อมต่อกับโลกภายนอกถ้าคุณไม่เชื่อผมจะพาคุณไปดูที่ตั้งของทางผ่านมิติก็ได้ อย่าพยายามหลอกล่อเรา ยอดปรมาจารย์ตะคอกเสียงดัง งั้นเอางี้ ซูเย่กระโดดขึ้นไปกลางอากาศโบกมือให้คนทั้งสิบเอ็ดคนและตะโกนบอกว่าที่ระดับความสูงประมาณห้าร้อยเมตรคุณสามารถมองเห็นได้ว่าทางผ่านมิติอยู่ที่ไหน ระหว่างที่ประหลาดใจยอดปรมาจารย์ทะยานตัวขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วที่ความสูงประมาณห้าร้อยเมตร มันอยู่ที่นั่น ซูเย่ชี้ไป อีกฝ่ายมองไปในทิศทางที่ซูเย่ชี้ไปทันทีที่เห็นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เก้าร้อยห้าสิบแปด คนแรกที่มาจากโลกภายนอก เป็นไปได้อย่างไร เมื่อมองไปยังทิศทางที่ซูเย่ชี้ไปยอดปรมาจารย์พลันหน้าซีดด้วยความตกใจโบกมือโคจรพลังปราณที่แข็งแกร่งออกมาดึงคนทั้งสิบที่อยู่ด้านล่างมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่ซูเย่บอกอย่างรวดเร็ว ซูเย่ที่อยู่ข้างหลังก็ตามไปด้วย คนกลุ่มหนึ่งมาถึงทางออกที่สามารถกลับไปสู่โลกภายนอกได้ ถูกค้นพบแล้ว เมื่อเห็นว่าทางออกถูกเปิดใช้งานใบหน้าของคนทั้งสิบเอ็ดพลันบิดเบี้ยวน่าเกลียดในทันทีโดยเฉพาะยอดปรมาจารย์ที่อยู่แนวหน้าเขามีสีหน้าเศร้าหมองยิ่งกว่าตอนที่ถูกพวกมนุษย์กิ้งก่าล้อมโจมตีเสียอีก นายตามเรามา ยอดปรมาจารย์หันไปพูดกับซูเย่แล้วพาคนออกไปทันที เกิดอะไรขึ้นในโลกนี้กันแน่ ซูเย่รีบตามไปสอบถาม นายไม่รู้จักเรามาก่อน ทำไมเมื่อครู่นี้ถึงช่วยเรา ยอดปรมาจารย์รู้ว่าซูเย่เป็นขั้นเก้าหลอมห้าแต่ความเร็วของซูเย่กลับไม่น้อยไปกว่าเขาเลยใบหน้าของเขาแสดงความประหลาดใจอย่างอดไม่ได้ เพราะผมสัมผัสได้ถึงไอหาวร้านจากพวกคุณ ซูเย่พูดตามจริง โอ้ ยอดปรมาจารย์ตกตะลึงมองซูเย่อย่างระมัดระวังตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยความประหลาดใจจากนั้นจึงพยักหน้าให้และพูดตอบขอบคุณมาก ครับ ซูเย่ก็ไม่ได้เกรงใจกับอีกฝ่ายพยักหน้ารับโดยตรง สถานการณ์ในโลกนี้ไม่สู้ดีนัก ยอดปรมาจารย์พูดอย่างเคร่งขรึมขณะที่เขากำลังเดินการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปและไม่เคยหยุดลง ทำไมพวกคุณถึงอยู่ที่นี่ ซูเย่เอ่ยถาม เรามาจากที่เดียวกับคุณแต่ต่างยุคสมัย ยอดปรมาจารย์ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและอธิบายอีกในหนึ่งเราคือชนเผ่าในสมัยโบราณนับตั้งแต่วันที่เรามายังโลกนี้เราได้ต่อสู้กับปีศาจนอกด่านและปกป้องทางออกของโลกนี้ไว้ไม่ให้พวกมนุษย์กิ้งก่าค้นพบ ไม่คาดคิดเลยว่าหลังจากเฝ้ารักษาที่นี่มานาน ในที่สุดพวกมันก็ค้นพบจนได้พวกนายตอนนี้ตกอยู่ในอันตรายแล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ สีหน้าของยอดปรมาจารย์เริ่มซับซ้อนมากขึ้น เข้าใจแล้ว ซูเย่พยักหน้าก่อนจะประสานมือให้อีกฝ่ายด้วยความเคารพจากนั้นจึงเอ่ยถามต่อนอกจากคุณแล้วยังมีใครอีกไหมครับ มี ยอดปรมาจารย์พยักหน้าและผู้เสริมเราเป็นเพียงกองลาดตระเวนในเผ่าถูกส่งออกมาเพื่อตรวจสอบสถานการณ์โดยรอบ เราเจอกองทัพมนุษย์กิ้งก่าขนาดใหญ่หลังจากที่ทิ้งมนุษย์กิ้งก่าเหล่านั้นที่โจมตีเราพวกมนุษย์กิ้งก่าตัวอื่นๆก็จากไป ทิศทางที่พวกมันไปคือทิศที่ตั้งของชนเผ่าฉันสงสัยว่าเป้าหมายของกองทัพมนุษย์กิ้งก่าน่าจะเป็นที่ชนเผ่า เมื่อได้ยินคำพูดนั้น ซูเย่ก็เข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายถึงรีบออกไปหลังจากที่เห็นช่องผ่านมิติถูกเปิดใช้งาน ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นพร้อมกัน เมื่อกองทัพมนุษย์กิ้งก่ากำลังอพยพออกจากช่องผ่านมิติที่ถูกปิดกั้นพวกมันก็บังเอิญพบกับกองลาดตระเวนที่มาเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ หากการคาดเดาของอีกฝ่ายถูกต้อง บางทีสงครามระหว่างมนุษย์กิ้งก่ากับชนเผ่าโบราณคงเริ่มขึ้นแล้ว ผมชื่อซูเย่ ซูเย่บอกชื่อของเขา ฉันชื่อหลัวเทียนฉี ยอดปรมาจารย์พยักหน้าและเอ่ยตอบ เมื่อจดจำชื่อของอีกฝ่ายซูเย่ก็ไม่ได้ถามคำถามอะไรอีก คนกลุ่มหนึ่งออกเดินทางอย่างเร่งรีบหลังจากข้ามผ่านภูเขาสูงสองลูกติดต่อกันซูเย่ก็เห็นที่ราบกว้าง ไกลออกไปนั้น มีกำแพงเมืองที่สูงกว่าสิบเมตรซึ่งสร้างจากหยกปราณระดับยอดปรากฏเข้าสู่สายตา ค่ายกลแปดทิศ ซูเย่รู้สึกประหลาดใจ กำแพงเมืองที่ทำจากหยกปราณระดับยอดเหล่านี้ก่อตัวเป็นค่ายกลแปดทิศขนาดยักษ์ อีกทั้งในเวลานี้ค่ายกลได้เปิดใช้งานแล้ว และป้ายแปดทิศขนาดใหญ่ก็สะท้อนอยู่บนท้องฟ้าพลังงานสีดำและสีขาวไหลเวียนครอบคลุมพื้นที่ทั้งชนเผ่าขวางกั้นกองทัพมนุษย์กิ้งก่าที่โจมตีอย่างบ้าคลั่ง ให้ตายเถอะเป้าหมายของพวกมันคือที่ตั้งชนเผ่าจริงๆด้วย หลัวเทียนฉีสบถด้วยความโกรธแค้นแล้วพุ่งทะยานออกไปข้างหน้าทันที ซูเย่ขมวดคิ้วพลางมองไปรอบๆกองทัพมนุษย์กิ้งก่ามีจำนวนมหาศาลและกลุ่มที่อ่อนแอที่สุดคือขั้นแปด ณ ตอนนี้พวกมนุษย์กิ้งก่าเหล่ากำลังโจมตีกลุ่มชนเผ่าอย่างบ้าคลั่ง ภายใต้การโจมตีของมนุษย์กิ้งก่าหลายแสนตัวแม้แต่ค่ายกลแปดทิศที่มีพลังป้องกันขั้นสุดยอดก็เริ่มทนไม่ไหว เห็นได้ชัดว่าค่ายกลนี้คงอยู่ได้ไม่นาน เมื่อถูกทำลายทั้งเผ่าย่อมตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน เอ๊ะ ซูเย่พุ่งขึ้นไปข้างบนอย่างรวดเร็วทันใดนั้นก็พบว่ามีพวกมนุษย์กิ้งก่าฝ่าเข้าไปได้แล้วแม้ว่าจะมีไม่มากนักที่ฝ่าเข้าไปได้แต่ภาพนี้ก็ทำให้รู้ได้ในทันทีว่ามีมนุษย์กิ้งก่าที่สามารถทะลุค่ายกลแปดทิศและบุกรุกเผ่าได้ เกิดอะไรขึ้น ซูเย่รู้สึกงุนงงไม่น้อย ตามเหตุผลแล้วภายใต้การป้องกันของกำแพงเมืองที่ทำจากหยกปราณระดับยอดและค่ายกลแปดทิศมันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกมนุษย์กิ้งก่าจะบุกเข้าไปได้ แต่ทำไมเขาถึงเห็นมนุษย์กิ้งก่าเข้าไปได้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ระหว่างที่กำลังสงสัยซูเย่ก็จ้องมองกองทัพมนุษย์กิ้งก่าที่อยู่แนวหน้าอย่างระมัดระวัง ก่อนจะพบว่าภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่องชั้นพลังงานเกิดรอยร้าวเป็นบางครั้งทำให้มนุษย์กิ้งก่าเหล่านั้นพุ่งเข้าไปได้โดยไม่ได้ตั้งใจ พลาก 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 เสียงปะทะกันอย่างรุนแรงยังคงดังให้ได้ยินอยู่ เมื่อจ้องมองไปซูเย่เห็นชนเผ่าโบราณกำลังต่อสู้กับพวกมนุษย์กิ้งก่า เขากระตุ้นพลังจิตเคลื่อนไปโดยรอบ แล้วสังเกตเห็นได้ทันทีว่าชนเผ่าโบราณแต่ละคนมีไอปราณที่น่าเกรงขามในร่างกายของพวกเขาและแรงกดดันอันน่ากลัวก็ปะทุออกมาจากร่างกายของพวกเขาตลอดเวลา เกือบทุกคนเป็นขั้นยอดปรมาจารย์และมีแม้กระทั่งขั้นยอดปรมาจารย์แก่นสาม เมื่อเห็นเช่นนี้ซูเย่รู้สึกประหลาดใจจากนั้นใบหน้าของเขาก็เริ่มเคร่งเครียดขึ้น พลังการต่อสู้ของชนเผ่าโบราณเหล่านี้แม้แต่ยอดปรมาจารย์โลกภายนอกก็ไม่อาจเทียบได้ พวกเขาฝึกฝนตามวิธีแบบโบราณทีละขั้นตอนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้อีกทั้งพลังการต่อสู้ของพวกเขาก็แข็งแกร่งมาก เพียงใช้พลังจิตสัมผัสโดยรอบซูเย่ก็สัมผัสได้แล้วว่ามียอดฝีมือหลายคนอยู่ในชนเผ่า ด้วยพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งและยอดปรมาจารย์จำนวนมากในโลกภายในพวกเขากลับถูกล้อมฆ่าโดยการโจมตีของมนุษย์กิ้งก่า นี่มันหมายความว่าอะไร หมายความว่ากองทัพที่รวบรวมมาจากโลกภายนอกนอกจากความได้เปรียบในด้านจำนวนแล้วด้านประสิทธิภาพด้านการรบกลับไม่สามารถสู้ได้เลย แต่ซูเย่ไม่ได้คิดว่าฝ่ายของเขาแย่ถึงขนาดนั้น ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้เขายังไม่รู้แน่ชัดว่าสถานการณ์ในโลกภายในเป็นอย่างไรมีแต่ต้องรู้สถานการณ์ทั้งหมดในโลกนี้เท่านั้นถึงจะรู้วิธีจัดการกับมัน พลังการต่อสู้แข็งแกร่งมากแต่วิธีการต่อสู้เรียบง่ายและตรงไปตรงมาเกินไป สังเกตอยู่ระยะหนึ่ง ซูเย่พบว่าชนเผ่าโบราณเหล่านี้กำลังต่อสู้แบบตัวใครตัวมัน โดยไม่ค่อยให้ความร่วมมือกันสักเท่าไหร่ และดูเหมือนว่ากระบวนทัพที่หลากหลายในสมัยโบราณจะหายไปจากในโลกนี้ด้วย เขาซ่อนร่างอยู่ห่างจากชนเผ่าออกไปประมาณสิบกิโลเมตร หลัวเทียนฉีปกป้องชายหนุ่มทั้งสิบที่อยู่ข้างหลังอย่างระมัดระวังทว่าสีหน้าของเขาเป็นกังวลอย่างมากเขาต้องการพุ่งเข้าไปโจมตีด้วยแต่ไม่อาจทำได้ นั่นคือกองทัพมนุษย์กิ้งก่าหลายแสนตัว เข้าไปก็เท่ากับตาย ทำได้เพียงรอต่อไปเท่านั้น โชคดีว่าหลังจากที่ยอดปรมาจารย์ในชนเผ่าได้ฆ่ามนุษย์กิ้งก่าที่มาบุกรุกทั้งหมดพวกเขาก็รีบขึ้นไปที่กำแพงเมืองและเริ่มโจมตีระยะไกลเป็นวงกว้างทิ้งระเบิดใส่มนุษย์กิ้งก่าอย่างต่อเนื่อง มนุษย์กิ้งก่าก็ไม่โง่เช่นกัน เมื่อเห็นว่าไม่สามารถโจมตีแถมยังถูกโต้กลับพวกมันก็คำรามเสียงดังและถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว สิบนาทีต่อมา กองทัพมนุษย์กิ้งก่าล่าถอยแล้วไป หลัวเทียนฉีถอนหายใจด้วยความโล่งอกพาคนทั้งสิบกลับไปที่เผ่าอย่างรวดเร็วซูเย่ตามหลังพวกเขาไปติดๆเมื่อมาที่ประตูหลักของเผ่า ฉันหลัวเทียนฉี หลัวเทียนฉีตะโกนใส่คนเฝ้าประตูฉันพาคนจากโลกภายนอกกลับมาด้วย เมื่อได้ยินประโยคนี้คนทั้งพลันเผ่าตกตะลึง รอก่อน ทหารยามตอบกลับจากบนกำแพงเมืองตามด้วยเสียงวิ่งไม่หยุดและแม้แต่พื้นก็สั่นเล็กน้อย เป็นเวลาหลายพันปีแล้วนายคือคนแรกที่มาจากโลกภายนอกผู้นำเผ่าผู้อาวุโสและนักบวชต้องตื่นตระหนกเป็นอย่างมากแน่ หลัวเทียนฉีกล่าว ผมเข้าใจ ซูเย่พยักหน้า แม้ว่าสีหน้าของชนเผ่าโบราณจะดูเหมือนฝูงชนกำลังดูลิงในสวนสัตว์แต่เนื่องจากพวกเขามีสายเลือดเดียวกันซูเย่จึงไม่รู้สึกอึดอัดใดๆไม่นานประตูเมืองก็เปิดออก ชายหนุ่มหลายคนในชุดหนังสัตว์ออกมาล้อมซูเย่ทันที จากนั้นหลัวเทียนฉีนำทางเดินเข้าไปในเผ่าผ่านประตูเมือง กึกประตูเมืองถูกปิด ซูเย่ถูกนำตัวไปที่จัตุรัสใจกลางเผ่ารอบข้างแน่นขนาดไปด้วยผู้คน นอกจากคนหนุ่มสาวจำนวนมากแล้วยังมีผู้สูงอายุอีกไม่น้อย ในหมู่พวกเขามีชายชราผมขาวไว้พมวยในมือถือไม้ค้ำพร้อมกับคนอีกหลายคนเดินเข้าไปหาซูเย่จากด้านหน้า เธอคือใคร ชายชรามองไปที่ซูเย่และเอ่ยคำถาม ผู้เยาว์นามว่าซูเย่ ซูเย่ประสานมือและพูดตอบมาจากโลกภายนอก ประเทศจีน ในขณะที่เอ่ยพูดซูเย่ก็สังเกตคนเหล่านี้ ทันใดนั้นก็พบว่า ชายชราเหล่านี้และนักบวชที่ยืนอยู่รอบตัวเขาล้วนอยู่ในขั้นราชันยุทธแม้ว่าพวกเขาจะไม่ถึงระดับสูงสุดแต่ไอปราณก็นับว่าแข็งแกร่งกว่าเจ็ดราชันยุทธของโลกภายนอกอยู่มาก ดูเหมือนว่าจะมาจากประเทศจีนจริงๆชายชราพยักหน้าและพูดต่ออย่างไรก็ตามตอนนี้เป็นสถานการณ์พิเศษในเมื่อเธอมาที่นี่ก็จะต้องถูกตรวจสอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมเข้าใจครับ ซูเย่รับคำ ชายชราพยักหน้าและส่งสายตาให้นักบวชที่อยู่ข้างๆเขา นักบวชมองไปที่ซูเย่ก่อนจะใช้มือทำสัญลักษณ์บางอย่างที่หน้าอกของเขา สัญลักษณ์แปลกประหลาดปรากฏขึ้นจู่ๆกระแสพลังงานสีแดงก็พุ่งออกมาจากมือของเขาด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากและแสงนั้นก็กระทบลงบนร่างของซูเย่ วินาทีต่อมา ร่างกายทั้งหมดของซูเย่เปล่งประกายสีแดงและถูกปกคลุมด้วยพลังงานที่ไม่รู้จัก เกิดอะไรขึ้น เมื่อมองไปที่แสงระยิบระยับบนผิวกายของเขาซูเย่รู้สึกงุนงงเล็กน้อย แต่ทุกคนรอบๆต่างเผยรอยยิ้มออกมา คนหนุ่มสาวเหล่านั้นที่อยู่รอบๆยังคงประหม่าร่างของซูเย่ผ่อนคลายลงในขณะนี้และพวกเขาทุกคนก็ส่งยิ้มใจดีให้กับซูเย่จากนั้นความระแวดระวังบนใบหน้าของพวกเขาก็หายไป คนจีนจริงๆชายชราพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและพูดต่อคิดไม่ถึงเลยเนิ่นนานนับหลายพันปี ในที่สุดเราก็ได้เห็นคนจากโลกภายนอกเสียที ทุกคนต่างเผยรอยยิ้มออกมา คนหนุ่มสาวหลายคนขยับเข้าหาซูเย่โดยไม่รู้ตัวพวกเขาทุกคนต่างมีสีหน้าอยากรู้อยากเห็นและต่างก็อยากรู้จักซูเย่ว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกภายนอก ถอยออกไปหน่อย ชายชราโบกไม้ค้ำในมือและพูดกับทุกคนอย่าทำให้น้องชายคนนี้ตกใจ เมื่อได้ยินคำพูดนั้นทุกคนก็ถอยหลังออกไปเล็กน้อย ฉันเป็นผู้เฒ่าคนปัจจุบันของชนเผ่าชื่อของฉันถูกลืมไปนานแล้ว เธอสามารถเรียกฉันว่าผู้นำได้เหมือนกับคนอื่นๆชายชรากล่าวพร้อมรอยยิ้มประดับหน้า ท่านผู้นำ ซูเย่พยักหน้าและโค้งคำนับ เอาเธอเถอะพอแล้ว เมื่อเห็นซูเย่โค้งคำนับตัวเองดวงตาของผู้นำชนเผ่าก็สว่างขึ้นและถามด้วยความโล่งใจการฝึกยุทธของโลกภายนอกเป็นอย่างไรบ้าง